อ๋อเรือผีเหรอครับ ใครจะแล่นล่ะทีเนี้ย
ใครจะนำเนาะ
ใครจะแล่นอ่ะ
เออ
เออเจอคุณแมวอโปด้วยยายเหมียวยายเหมียวโปนะผมก็ไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าเออคิดถึงแล้วก็ได้มันทำโชว์กันก็รู้สึก
ที่ที่ได้
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะพร้อมเนาะ เทียบหาวันนี้เลย
คนเยอะจังโอเคครับ
King Power Birthday สามสิบห้า
ครับ
สามสิบห้าปียิ่งใหญ่เลย
ปี
ก็ยิ่งใหญ่จริงสมคำล่ำลือนะฮะมี
อืม
จากที่เราเห็นคือมีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับผมแล้วก็เอ่อต้องบอกว่าใครที่แบบอยู่กับ King Power มาเป็นนานก็จะรู้ว่าแบบโหนี่คือแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาครับผมกับอ่า festival นี้นะมันมีความเป็น Delight and Surprises นะครับผมยังไงก็มาและเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
วันนี้เราก็มีความพิเศษมาแจกแฟนๆด้วย
ครับผม
เป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ
ก็วันนี้มีโชว์ Feeling Good ครับผมซึ่งเป็นโชว์ที่เราเล่นไว้ในอ่า ครับผม เอาไม่เกี่ยวผมเนอะ
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับผม Feeling Good ซึ่งเป็นเป็นโชว์หนึ่งที่เราเคยร้องไว้ในคอนเดี่ยว แต่วันนี้เรามาตีความในรูปแบบใหม่ มีความเป็น Delight มีความเป็น Surprise มี Happy อ่า Celebration ครับผมมันมีความแบบ เนี่ยมันมีความแบบ Happy ความอบอวลอยู่ ก็คือจะตีความอีกแบบหนึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยแบบ choreograph dancer หรือว่าแบบต่างๆที่มันแตกต่างไปก็เป็นมุมใหม่ๆครับ
ได้โชว์กับน้องเนยอาโปแล้วก็ต้าเหนิงด้วยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
กับโชว์นี้
ก็เอ่อดีครับผมรู้สึกว่าได้เจอแบบพี่ๆน้องๆที่เราเคยเจอกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้องเนยอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อ ต้าเหนิงอิงฟ้าหรือว่าหมูนั่นเองนะฮะครับผมแล้วก็เจอคุณแมวอโปด้วยยายเหมียวยายเหมียวโปนะครับผมก็ ไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าเออคิดถึงแล้วก็ได้มันทำโชว์กันก็รู้สึกดีครับ
แฟนๆดีใจมาก moment ที่แบบอืมยืนอยู่ด้วยกันบนเวทีกับอาโปอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผมก็ดีใจนะผมรู้สึกว่าผมก็นึกถึงช่วงเวลาเก่าวันนี้ก็เจอพี่พี่ปอนแล้วก็เจอพี่โป แบบเหมือนพอได้มายืนบน stage ด้วยกันก็เออคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้ได้โชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็สนุกครับผมแล้วก็ขอบคุณ King Power ที่พาพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้ครับ
เหมือนหลายๆ moment เพื่อนแบบเขาจับจิ้นว่าเป็นเพื่อนซี้เรือผี
อ๋อเรือผีเหรอครับใครจะแล่นล่ะทีเนี้ย
ใครจะนำเนาะ
ใครจะแล่นอ่ะ
เออ
เออครับผมก็เอาว่าคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับผมสองวันนี้สองแมวตัวนี้นะฮะ
อืม
เออ
มีโอกาสที่เราจะได้ขึ้นโชว์ด้วยกันอีกไหม
ก็คิดว่าอนาคตก็คงมี อะไรบางอย่างมาให้สนุกแหละแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูครับผมผมยังยังไม่รู้ครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็สนุกมันได้เจอเพื่อนสนุกมากครับ
แต่ที่แน่ๆปีทองเราจริงๆตั้งแต่
ปีทองมาก
ครับ
ต้นปีจนถึงวันนี้
ครับผม
รับงานไม่หยุด
คิวงานแน่นมาก
จริง
ครับ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
มากเออ
เอ่อทำงานเหมือนแบบว่าติดติดหนี้แบบเออประมาณสามพันล้าน
เป็นหนี้ อืม
แต่จริงๆคือไม่ใช่แหละผมว่าไม่ชอบอยู่นิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็การได้ทำงานกับหลายๆอย่างในภาพยนตร์หรือว่าหรือเพลงเองก็ตามอะไรเงี้ยได้ได้โชว์กับศิลปินแบบปีนี้เหมือนปีความฝันอะได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ที่หลากหลายมากที่อยากทำแล้วมันได้ทำในปีเดียว ซึ่งก็โห แล้วมันยังไม่จบปีด้วยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเว้ยเอ้ยปีเนี้ยครับผม
อืมตอนแรกนึกว่าทำทำงานเพื่อเก็บเงินจะแบบทำซีรีส์
อ๋อ
ทำหนังของตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับจริงๆทำงานด้วยความชอบของตัวเองล้วนๆเลยอะไรเงี้ยก็แค่อยากทำงานอยากร้องเพลงอยากทำงานเนี้ยงานงานศิลป์อะไรเงี้ยผมก็ คือมันมีช่วงเวลาที่มันไม่ได้ทำไงแต่พอได้ช่วงเวลาที่ได้ทำก็รู้สึกว่าเออ เอาให้เต็มที่
มีอะไรเจ๊อยากทำที่ยังไม่ได้ท
เอ่อซีรีส์ของตัวเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ทำเนี่ยผมแล้วก็จริงอยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นซีรีส์อยากอยากพากย์เสียงอะไรเงี้ยเอออยากอยากลองดู
แล้วงานหนังมีติดต่อมาอีกไหม
มีมีครับมีครับก็ตอนนี้ก็ดูลองยังดูบทอยู่ว่าว่าอันไหนอย่างที่แบบผมก็จะค่อยๆเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้น เราจะ dedicate เวลาเรากับภาพยนตร์เรื่องนึงอ่ะค่อนข้างจะต้องแบบ ถี่ถ้วนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้งานออกมาดีจริงๆโดยโดยที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาแค่นี้เราให้เขาไม่พอหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้มันดีจริง
ตอนนี้งานเจฟของงานของเจฟเองอ่ะมันแน่นขนาดไหน
นั่นขนาดก็ก็ยัง คือมันในมันมีวันพักครับแต่ว่าวันพักเหล่านั้นน่ะมันก็จะประกอบไปด้วยการ ประชุมและตัดสินใจและเขียนเพลงและต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี เพลงอะไรฮะอ๋อคือไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าคือคือเนี่ยทุกวันที่มันมีวันพักมันก็จะมีงานเหล่านี้แต่ว่าอีเวนต์ใดๆก็ตามก็ยังมีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้นั่นคือจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำงานมันมันเหนื่อยอะไรก็เลยรู้สึกว่าโอเค ใช่
อืมพอมีบทเข้ามาแบบเนี้ยเรามีการเลือกบทยังไงบ้างคะเจ๊
ก็แล้วกับ
หลับตาจิ้มเหรอ
อ่า
เอ่อผมใช้วิธีการ ดูแหละว่า เนื้อเรื่องทั้งทั้งหมดมันเป็นยังไงอ่าแล้วเรารู้สึกชอบไหมเรารู้สึกเข้ากับตัวละครได้ไหมเรารู้สึกว่ามัน feel กับตัวละครทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยก็คุยกับทีมต่อ
อืม
ว่าเออทุกคนเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน
แสดงว่าเราใช้เวลาคิดในแต่ละงานที่เรารับค่อนข้างนานเหมือนกันใช่ไหม
ค่อนข้างนานเลยจริงๆนานมากด้วยครับก็คือแบบใช้เวลากับมันอยู่ประมาณนึงเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการตัดตัดสินใจแบบชั่วครู่แล้วบางทีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจะใช้ เวลาในการตัดสินใจเยอะหน่อยวันแรกรู้สึกว่าเออเราอยู่มาสักสักสิบวันสิกลับมากลับมามองว่าเออมันยังเป็นสิ่งที่เราเลือกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืมแต่ตรองแต่ตรองนะอืม
ครับ ใช่
แล้วซีรีส์เราซีรีส์ของตัวเองตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างพอจะแง้มได้ไหม
เสียงเหินนี่มันเพิ่งร้องเพลงมา ตอนนี้ก็ develop script อยู่ครับแล้วก็เรื่องบทแล้วก็ เรื่องส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วมันแบบไม่ค่อยกังวลเรื่องอะไรเหลือแค่เรื่องบทให้เสร็จแล้วก็เรื่อง pre-production ก็โอเคแล้ว
สำหรับผลงานหนังของเราประสบความสำเร็จมากที่เราเล่นไปใช่ปะ
ครับ
ได้ไปฉายต่างประเทศด้วยเทศกาลหนังโตโรนโต
ครับ ใช่
สำหรับเจฟรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจครับภูมิใจแทน เพื่อนๆด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยที่เขาฝ่าฟันกันมาแบบเหมือนการปลูกต้นทุเรียนจริงๆอ่ะที่กว่ามันจะออกออกดอกออกผลมันใช้เวลานานแต่ว่าพอมันออกมาแล้วเสร็จรู้สึกว่าเออก็อร่อยอ่ะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราภูมิใจแล้วอยากให้ทุกคนได้ชิมอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่มีหนังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ทำให้เราได้เข้าไปสู่โลกที่วันนี้ทุกวันนี้ฟังเพลง
อืม
soundtrack ก็ยังรู้สึกคิดถึงอ่ะคิดถึงตัวละครคิดถึง mood อยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอเข้า stream แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึงนะ
อืมมาพูดถึง
เพลงเพลงประกอบเราก็ยังแบบว่านะติดชาร์ตยาวนานมากสำหรับเอ็ม
ครับ
วี
ก็ด้วยด้วยความที่ทุกคนสนับสนุนแหละทุกคนชื่นชอบแล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดถึง ทองคำคิดถึงหมูคิดถึงจิงนะแม่สีดาหรือพี่เสกอาจจะทุกคนอาจจะกลด่านิดนึงไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เตอร์โอเคแต่ว่า แต่ว่าคือทุกคนอาจจะคิดถึงทุกตัวละครในเรื่องแล้วก็เลยอยากจะกลับไปเหมือนผมเองก็ผมก็รู้สึกว่าโหแบบพอฟังทีไรก็รู้สึกถึงช่วงเวลานั้นทุกทีอะไรเงี้ยแล้วพอเพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ตก็คิดถึงเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คงมีมวลเดียวกันที่แบบเออเราจะหามวลนี้ได้จากที่ไหนนอกจากเรื่องมันเนี่ยหรือว่าเพลงนี้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้ยังมีซิงเกิลที่เราเตรียมแบบจะแย้มจะปล่อย
มีครับผมพยายามจะทำอัลบั้มอยู่แต่ว่า คือด้วยความที่ แบบ เวลามันค่อนข้างจำกัดมากๆอะไรเงี้ยแต่เราจะมีเพลงที่เป็นปล่อยเป็นภาษาอังกฤษมาซึ่งได้จะได้ฟังกันเร็วๆนี้แล้วเป็นเพลงที่สำหรับผมก็ค่อนข้างใหม่ในในตัวเองกันที่ทำเพลงเป็นสไตล์นี้ออกมาเพราะว่าอยากจะลอง explore อะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นเพลงสากลเพียวเลยแบบภาษาอังกฤษไม่มีเวอร์ชันไทยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เป็น อี พี ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย
เป็น mood แนวไหนพอจะบอกได้ไหมคะ
เป็นสามช่าครับ
โอเคเราจะได้เห็น
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจฟเต้น
เห็นเงียบกันกลัวไม่หายใจเมื่อกี้ก็เลย ครับก็จริงๆเป็นเป็นแบบว่า
อืม
มีความเป็นแบบ future มีความเป็นเบสที่ที่เราได้ฟังดื่มๆแล้วมีความเป็นแบบ candy drop อะไรเงี้ยเพลงเนี้ยมันจะมีความ
อืม
มีกลิ่นใกล้ๆกันแต่ว่าจะมีความ เร็วกว่ามันจะเร็วกว่า นี่ฮะสะกิดกันยังไง
ไม่ไม่ก็เร็วๆนี้เนาะเร็วๆนี้เร็วๆนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผมอ่ะสุดท้ายมาฝากผลงานหน่อยค่ะพี่เจฟค่ะ
ครับผมก็จริงๆฝากอยากฝากก่อนเลยครับผม King Power ครับผม Delight Surprises ครับผม <laughs> ผมเกลียดผมเกลียดพี่เขาบอกว่าเห็นไหม
เงย
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่
โอเคครับนะครับผมก็ก็ฝาก Delight Surprises ด้วยครับผมก็ เป็นงานหนึ่งที่เราทุกคนรอตลอดผมก็รอตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็เป็นงานหนึ่งที่แบบ เรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมแล้วก็ ฝากพวกเราด้วยนะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็น King Power หรือว่าพวกเราเจฟอาโปต้าเหนิงหมีเนยหรือว่าอิงฟ้าเองก็ตามนะครับผมซึ่งก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกในวันนี้ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของผมเองซึ่งก็คือวิมานหนามสามารถรอดูได้ในสตรีมมิ่งหรือว่าต่างประเทศก็ยังมีตอนนี้เพิ่งเข้าไปฉายใน ที่ต่างๆอยู่ครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะออกด้วยแล้วก็จริงๆเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือจะเป็นตัวปิดของอัลบั้ม Space Shuttle Number แปดก็เดี๋ยวไงฝากรอติดตามด้วยแล้วก็ Happy Ending ครับผม ครับผมแต่ปีนี้ไม่ไม่จบเดี๋ยวลองรอดูว่ามีอะไรอีกครับผม
โอเค
ครับ
ครับอ่ะ insert ครับ
เจฟ ยาวอะไรไม่ได้แล้วได้ปะ
ครับ คนเรียกซะสำเนียงแบบ Jeff
แล้ว
Jeff
แล้ว
come here baby.
ไม่ไม่ซิวนักข่าวนะคะเพราะว่า นักข่าวเสีย self นักข่าวเสีย self อ่ะ ไหนหรอยังไม่ได้หอ
ได้ปะพี่อาร์ต
นักข่าวแบบ บ้า ต้องไปทำงานแล้วป่ะ เจ๊มองบนมองบนเออเห็นไหมล่ะ เจ๊หัวเจ๊หมายหัวแล้วนะ เออเดี๋ยวใส่ มันไม่หมดใส่ใส่ก็ไม่หมดอ่ะ ไม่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 ดูดูคนเลยนะ
เจฟคะกล้องนี้นะ
อ่ะพี่เจ๊พี่เจ๊กล้องนี้เลยนะหนึ่งสองสาม พี่เจ๊พี่เจ๊มองมองกล้องแป๊บนึงลูกหนึ่งสองสามลูกว่ะ ลูกว่ะ
เจฟเจฟ